อืม
อุ๊ย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ เวิร์นเวอร์
wenwer วันนี้นะคะเราจะอยู่ในช่วงขอดูหน่อยนะคะ
ใช่แล้ววันนี้เราจะมาดูอะไรกันคะ
มาแล้วค่ะอัลบั้มของ TREASURE นั่นเอ่ง
นี อันนี้คือที่เราสั่งมานะคะแต่อันนี้เราสั่งผ่าน
ใช่
กับหัว
ผ่าน
เราสั่งผ่านบ้าน TREASURE Thailand นะคะก็คือเพิ่งได้มา Chapter 1 ตื่นเต้นมาก
Chapter 1 นะ
คือแบบรอนานมากคืออยากรู้แล้วว่าแบบข้างในจะเป็นยังไงนะคะ
รอมานาน กว่าจะได้
เห็นอันนี้เนี่ยคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นของแถมของทางบ้านเนาะ
น่าจะนะ เพราะว่า เราต้องแกะดูเพราะว่าเหมือนมีหลายใบมากเลยข้างในอ่ะหนึ่งซองมีประมาณ 3ใบ
ใช่น่าจะได้เราคิดว่าอาจจะได้แบบเยอะอยู่อะ
ใช่
เนาะ
งั้นเดี๋ยวเรามาแกะดูเลยเนาะ
เอาละค่ะ เริ่มดูกันเลยดีกว่า อันนี้คือของแถมเหรอ
น่าฉันว่าของจากค่าย ของจาก
ตื่นเต้นนะทุกคนตื่นเต้นเราตื่นเต้น
ไม่น่าใช่เป็นของแถมจากทางบ้านเพราะว่าข้างหลังเป็นแบบเนี้ยขึ้นอันเนี้ยมาอยู่ข้างหลัง
แล้วได้ครบทุกคนปะ
ก็ลองแกะดูว่าข้างในเป็นอะไร
ก็คือหลักๆอะที่เรามาอันเนี้ยไม่ใช่แค่ว่าจะให้ทุกคนได้เห็นข้างในอย่างเดียวเนาะคือเราจะมาลุ้นกันคือเราต่างคนต่างสั่ง แต่สั่งบ้านเดียวกันเนาะแต่แบบว่าต่างคนต่างสั่งกันมาแล้วเราจะมาดูกันว่าข้างในเนี่ย เราผูกเมนกับใครไว้บ้างแบบดวงเราเนี่ย
ใช่เอาแบบที่เห็นข้างหน้าก่อนนะก็คือได้โยชิและ จองอู
ใช่ส่วนของเราเป็นจีฮุนอันนี้นะคะแล้วก็แจฮยอกนะจ๊ะ
แต่ไม่รู้ว่าข้างในอ่ะมี3อันไงก็เลยไม่รู้ว่าข้างจะเหมือนข้างหน้าหรือเปล่า
ลุ้น เมนมาไหมวะ
คือลุ้นอะ
ตื่นเต้น
ก็แกะเลย
แกะของแจยอกก่อนละกันเธอแกะของใครก่อน
แกะของโยชิก่อน
เปล่าสรุปเป็นภาพของคนเดียวกันทั้งหมด
เราจะได้เปิดพร้อมกัน ได้ไหมอ๋อข้างหลังเป็นภาพรวม
อ๋อ
เราก็จะไม่ตื่นเต้นละ
อ่ะแปลว่าเรารู้ละว่าเราได้แจยอกกับอันนี้เนาะ อ๋อแต่อันนี้มันเป็นดัน อันนี้ของจีฮุนเราไม่แกะนะคะเพราะคิดว่าเหมือนกันแหละเนาะ
ข้างหลังเหมือนกันแกะละเรียบร้อย
ฉะนั้นเราจะเริ่มจากไว้หรือแบ็กจ้ะเอาไว้นะอ่ะเราเก็บแบ็กไว้ข้างล่างเอ้ย
ไวเวอร์ก่อน สีสันเขาดึงดูด
แบ็กไว้ข้างล่าง แล้วเราก็ มาลุ้นดูกันค่ะว่าไวเวอร์เราจะได้การ์ดเป็นใคร
อ๋อโอ้เยอะนะเนี่ย
เฮ้ยอันนี้ด้วยเอานี่เอาฉันเลื่อนสิ่งที่นี่ก่อนนะที่มีแทรกอยู่นะมาก่อน
แกะยังไง
อันนี้ใช่
นี่เหมือนเป็นบิงโก
อ๋อแปะสีอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูข้างใน เรามาเปิดอันนี้กันดีกว่า ลุ้นมาก ลุ้นมากๆเอาอันนี้ก่อนไหม
เริ่มจากแผ่นใหญ่ก่อนปะ
เนาะ
แผ่นใหญ่เหมือนเป็นรูปรวมเลย
อาจจะใช่ก็ได้
ใช่ ใช่เฮ้ยไม่ใช่อ๋อใช่ เป็นแบบนี
เป็นรวม้ เนาะเหมือนกันแหละ
แผ่นชัดๆค่ะ เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า
สุดยอดสุดยอดจริงๆอ่ะ
หล่อมากหล่อมากลูก
<laughs> ทำไมลุ้นน่ะตื่นเต้น
มันมีเขียนชื่อแล้วเนี่ย
แล้วเหรอ
โอเค ที่เป็นอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
โฮโลแกรม
โฮโลแกรมเราได้อาซาฮินะ
<laughs> เมนญี่ปุ่นมาจริงๆอ่ะ
อื
<laughs> นี่ได้มาชิโฮจ้า
ม เมนฉันยังไม่มาเลย
ชิโฮ ดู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 
น่ารักได้แสง
แต่เราโอเคนะเราโอเคอยู่
ใช่ เราโอเคแหละทั้ง12คนแต่เราแค่มีความหวังว่าเราจะได้เมนแค่นั้นแหละ
เราหวังว่าเราจะได้เมนสูงสุดของเราแต่ละคนนั่นเอง
ใช่
ดูอันนี้ก่อนเนาะ
แต่อันนี้เขาเหมือนต้องขูดปะ
เหรอ
ใช่เหรียญ
ใช้เหรียญอะไรอะเหรียญ10ได้อะ
เหรียญอะไรก็ขูดได้
ไม่หมายถึงว่าบางอันมันอาจจะขูดแบบไม่ออกมาไอ้นี่ไง
ได้ออกได้ เนี่ย ไม่กลับหัวด้วยเนี่ยอันเนี้ย ไม่ใช่ขูดก่อนเหรอ
ฉันเอาอันนี้เออช่วยขูดก่อน เป็นเหมือนกันปะลักษณะเดียวกันปะ
เหมือน เป็นเหมือนกันนะคะทุกคนก็คือนกอะค่ะ
เศร้าใจเหลือเกินโอ้ยอันนี้ก็เห็นชื่อ
เออ
เราเห็นชื่ออีกแล้ววะ
ตาเราไปโฟกัสแก
แบบเราเหลือไปเห็นแล้วเราก็ไม่เห็นชื่ออะ
เออ โอเค นี่จองฮาวานค่ะ
โอ้โหเราได้โดยองจ้า
ได้มักเน่นะคะ ไหน น่ารักจองฮาวานก็น่ารัก
ไปด้วย ทำปากแบบงุ้ยอ่ะงุ้ย อันนี้นะเราได้โดยอง
เต้าน้องเต้าน้อง
อ๋ออันนี้มันบอกวันเกิด
ใช่ใช่ น้องเกิดปี2005
กุปปี้เหมือนกันเลย
ใช่
อันนี้2003นะจ๊ะ
โอ้น้องเกิดอุ้ยเกิดเดือนเดียวกันเลย
จ้า <laughs> คนเราน้องมันก็ไอ้นี่กันได้
อืมอืมอืม
อ่ะสีฟ้าสีฟ้า
อันนี้ฉันขอแป๊บนึงเดี๋ยวฉันเอาอันนี้ปิดก่อน สีอะไรสีฟ้า
สีฟ้า
จ้า
เอ๊ะได้มาชิโฮ
ได้เลยอ่ะ
อ๋อ เอาเราได้มาชิโฮคู่กันเลยนะเนี่ย
ไม่เรายังไม่ได้อันนั้น <laughs> ไม่คู่กันเลยอ่ะ
เอาเราได้ว่ะ
นี่นะ
แต่สำหรับเรามาชิโฮก็น่ารัก
ใช่ อันนี้คือเมนรอง จริงๆก็มีเมนไปหมดทุกคนก็คือเมน
ทุกคนเห็นไหม
เห็นหรือเปล่า
มันเหมือนไม่โฟกัสอะ <laughs> ช่างมันเถอะ ทุกคนน่าจะได้เห็นกันแล้วล่ะเนาะ
เห็นแล้ว อืม
อ่ะ
เธอ
แต่อันนี้ก็ไม่มีอะไรปะ อ่ะฉันเห็นอันนี้ละ
อืม
อุ้ย
พี่จ้า
กินแดงอ่ะ
ฮารุโตะมาจ้า
โอ๊ยร้องไห้แล้วลูกไม่มา อันนี้ไม่มีอะไรนะทุกคนอันนี้ไม่มีอะไรนี่แค่แผ่นการ์ดใสๆ
ก็ได้หันมาเหลือบมองของฉันนะ
ทำไมแล้วดูดี ดูจะได้คนเดิม
ไหน
อันนี้ก็ดูยอง อุ้ยเธอได้ไม่ซ้ำกันเลยนะ ของเราแบบมันยังแบบมาจาก
เออแต่คนละลูก
นี่ได้จองมาแต่คนละลูก
อืม
มาอยู่กับเพื่อน แต่โดยองก็ยังอยู่ฉันว่าฉันผูกดวงกับโดยอง <laughs> ตอนนี้
แล้วนี่ก็คือเยดอม
ไหนขอดูรูปตรงเยดองนะ วิโลเยดองหล่อมาก
ไหนดูยองซิ น่ารัก เดี๋ยวเราต้องไปคุยกันน่ะเราอาจจะต้องมีแลกกันหรือเปล่านะหรือยังไงนะ
กรีดร้อง
เย็นไว้ก่อนแม่
กรีดร้องอันนี้คืออะไร
ไม่รู้อะ อ๋อเป็นแบบสติกเกอร์ เป็นสติกเกอร์เป็นแบบโฮโลแกรมหน่อยๆเนาะเขียนว่า TREASURE the First Step Chapter 1 นะจ๊ะ
พอรู้ว่าตัวเองไม่แบบเมนไม่มามันแบบ
ดูไปก่อน ฮึบ
อ๋อ ผมทำไมอ่ะ
ไม่ยอม
แบบ เพื่อนได้แบบไม่ซ้ำเมนเลยนะแบบหมายถึงว่าไม่ซ้ำคนอะไม่ซ้ำ member อะนี่คือแบบมาชิโฮมาคู่กันโดยองมาคู่กันแล้วจองวานมา
เธอผูกดวงกับโดยองแล้วต้องมาชิโฮแล้วแหละ
ฉันว่า เดี๋ยวมารอดูถ้าเราเปิดเราจะเปิดอันนี้ให้ดูก่อนหรือว่าเราจะไปเปิดลุ้น
เราไปเปิดลุ้นก่อนไหม
แล้วเราค่อยมาไล่ดูอันนี้เนาะ
ใช่ใช่ งั้นเดี๋ยวเรามาเปิด Black World เลยดีกว่าทุกคนเรามาลุ้นข้างในกันก่อน
เราจะได้รู้ทุกที <laughs> ดวงเราผูกกับใคร
ฉันจะดูว่าเมนฉันน่ะมาหรือเปล่า
ไปค่ะเริ่มค่ะ
อัลบั้มก็คือหนักหนักทั้งสองเล่มเหมือนอัดอั้นในการซื้อ
ใช่ เรารู้สึกว่ามันหนัก
เขาอัดอั้นหรือเปล่า
หนักกว่าของ เดซิสอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าหนักกว่า
เขาอัดอั้นอะไรหรือเปล่าฝากหน่อยนะคะ ไม่มีอะไรเนาะ ฉันว่าอัลบั้มนี้ดูทำโอเคกว่าอัลบั้มแรกอะ
ฉันว่าสีดำมันเด่นเว้ยมันทำให้อันเนี้ยมันเด่น
เออ ใช่ใช่
ข้างหลังแบบเนี้ยเนาะมันเนี้ยมันดูเด่นกว่าตอนสีขาวอ่ะมันแบบว่า
ก็เดี๋ยวเราเปิดสีขาวให้
อ่ะเปิด
สีขาวข้างหลังจะเป็นแบบนี้
คือพอมันเป็นอย่างเงี้ยเนาะมันอยู่กันเนี้ยมันไอ้นี่กว่ากระดาษมันต่างกันปะ
เออแต่ว่า กระดาษมันต่างกัน
อันนี้มันจะมีความโฮโลแกรม
ลื่นๆหน่อยอันนี้จะเป็นแบบ
ด้านด้าน
ด้านๆมันๆอ่ะ
แต่ข้างหน้ามันก็ด้าน
ใช่ใช่
อันนี้มันจะเงา
ใช่ก็คือต่างกัน
สวย
ความต่างที่ลงตัว มา
อ่ะเปิดอันนี้ก่อนเหมือนเดิมมันก็เป็นภาพรวมนั่นแหละ อะไร อ๋อมันเป็นภาพเหมือนกันตอนแรกเรานึกว่าภาพเป็นแบบคนละเซต ก็ภาพครั้งเหมือนกันที่แล้ว
ไม่นะ
เหมือนกัน
หรอ
เออเหมือนกัน
ทำไมรู้สึกว่าข้างในมันไม่เหมือนกัน
เหมือนกัน
อ๋อเออ
ตอนแรกเรานึกว่าเป็นภาพแบบโคละเวอร์แบบ
เออ
คนละเซตอะ
เหมือนกัน ใช่ว่าฉันหันไปเห็นของเธอก่อนฉันเลยไปสะกิดว่าเธอ
มา ลูกมาค่ะทุกคนลูกมาลูกมา
คือฉันได้มาชิโฮะ ลูกเอาน้องเขากลับหัวหรือเปล่า
วิดีโอเราเองนี่แหละที่กลับ
อ่า ฉันได้
อุ้ย น้อง โอ้ยอันเนี้ยมันเห็นหมดแล้วเนี่ย
โอ้ย ใช่เนี่ย ความก่อน
อ๋อติดหน้าน้องหมดแล้วเนี่ย คือหล่อมาก โอ้ ลูกมาว่ะ
ไหนมาดูสิ
อันนี้ด
หล่อดี มาชิโฮก็ดีเหมือนของเธอปะ
ไม่อันนั้น เป็นแบบนี้
อ๋อคนละโลกอะ
อันนี้นะอันนี้คือ white
อันนี้คือ backward
black มาสิโห
โอ้ยเสียง
มา โอ
เสียงตอบ้เสียงสาม
ยลูกมา ลูกมา เก็บลูกก่อน นึกว่าเมนจะไม่มาซะแล้ว
อ่ะ ฉันเนี่ยมาลุ้นฉันว่าฉันไม่ได้มีฉันได้ไหม
อย่างน้อยมาละหนึ่งก็สบายใจ
เอาทิชชู่มาใหม่ดีกว่า
หรือเราจะค่อยขูดทีหลัง
เออ ยังไงเราก็ไม่ได้อยู่แล้วปะ
เออแต่ตอนนี้มันก็เห็นชื่อหมดแล้วไง
เอาอันนี้ก่อนสีฟ้า
ฟ้านี้ปะ
ใช่
มันฟ้าเดียวกันใช่ปะ
เอามาดู
โอ๊ยไม่เห็น
ที่ไหนก็เอาออกไปเลย
ได้จงฮวาน
โอ้โดยอ่ะรูปซ้ำด้วย
อันนี้คือรูปที่เธอได้จากเมื่อกี้ใช่ไหมอันนี้เป็นจองฮวานนะคะอ่ะให้ดูใกล้ๆนี่
อืม ไม่เห็นนะมุมเนี้ย
โฟกัสไหม
โฟกัสโฟกัสเรียบร้อย
ไม่โฟกัสไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยถ่ายแยก เสียดายอันนี้ติดหน้า
ที่ฉันบอกเธอว่าเธอผูกเวรกับโดยองใช่ปะ ฉันก็ได้โดยองอีกแล้ว
แต่เธอบอกว่าเธอจะโดนโดยองตกอยู่ดีใช่ไหมอันนี้เธอการ์ดไหนอะ
ใช่
แต่ตอนนี้มันติดไปแล้วอะ
อยู่ดี ไม่เป็นไรหรอก
มันเห็นไปแล้วอะ
ไม่เป็นไร
คือนี้ปะ
ไม่มันไม่เหมือนกันมันคนละสีอ่ะ
สีใช่ปะไม่เหมือนกัน
อันไหนก็ได้ หยิบไปเลย หรือฉันเนี่ยแหละฉันน่ะซ้ำอ่ะ
นี่ไงอันนี้ไงปะ
ไม่มันไม่เหมือนกัน
อ่ะช่างมันเถอะฉันจีบอันนี้มาแหละจีฮุนจ้า ได้จีฮ
มีโดยอุง
น ตึ๊ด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 
อันนี้เราน่าจะได้เหมือนกันแต่ว่าแบ็คเวอร์ตัวที่เป็นที่ขั้นจะเป็นสีแดงนะ ถ้าไว้อะจะเป็นสี
ใช่ สีน้ำเงินนี่
ใช่
สวยอยู่เด้อ
มา ถ้าได้ใจฮยอก
อ่ะฉันเอาใจยกขึ้นด้วยเลยแล้วกัน
รูปเดียวกันปะรูปเดียวกัน
ก็เป็นแบ็คเวอร์ก็ได้เหมือนกัน
และใบสุดท้ายก็คือฉันได้จุนกยู
ได้เมนอันดับ2ไป <laughs> ส่วนอันนี้จ้าเป็นอาซาฮินะจ๊ะ
ก็คือเมนฉันไม่มานะจ๊ะ
แต่ถ้าดูโดยรวมเธอได้หลากหลายนะถ้ารวมทั้งหมด
ใช่ใช่
ไอ้กูก็หลากหลายปะวะ
ก็หลักก็หลัก
ก็หลากหลายอยู่
เศร้าเศร้าอยู่หวังว่า chapter 2จะได้เมนตัวเองบ้าง
เออ
<laughs> 12 คนน่ะ
อาจจะมาก็ได้
เอาจริงๆเราได้ฮารุโตะ ก็ถือว่า
ที่สุดแล้วนะเธอ
เอ อ
ได้ นี่เกือบจะแบบใจแป้วแล้วว่าตัวเองจะไม่ได้
เอาจริงๆอ่ะ โดยองอ่ะก็คือเมนฉันคือจริงๆเหมือนเมนหลายคนมากเลยแต่ว่าหมายถึงว่าฮยอนซอกโดยองอะไรอย่างเงี้ยจุนกยูอย่างเงี้ยฮารุโตะอย่างเงี้ย โอเคก็แค่ยังไม่ได้ฮยอนซอกมา
อ่ะอันนี้เป็นสติกเกอร์อย่างนี้นะคะทุกคน
อันนี้คือของแบ็คเวอร์เนอะถ้าเป็นของไว้ก็จะเป็นแบบนี้
ของไว้มันเป็นลักษณะนี้อ่ะ
นี่สี ใช่ก็คือจะต่างกัน
มันกลม ใช่มันต่างกัน
ไหน
อ่ะเราจะขูดใช่ปะ
ขูดดูก็ได้ขูดแบบลวกๆขูดแบบไม่ได้ตั้งใจ ก็เนี่ย ได้อยู่สองดวง โอเค
อันนี้หมายถึงแต้มบุญหรือเปล่า
ก็คือบัมเนี่ยไม่มีแต้มบุญก็คือแบบ
แต้มบุญที่เราสะสม
เฮ้ยแต่ก็ได้โดยองแต่ได้รูปซ้ำมาเสียใจ ถ้าเราอยากได้เมนอะ ถ้าเรามีดวงกับเมนเราจริงๆเราอาจจะต้องซื้อประมาณแบบสองเล่มเราจะได้ปะ ก็ไม่ได้
ไม่ได้
ถ้าดวงเรามันไม่ผูกกันยังไงมันก็ไม่ได้ทุกคนเศร้า
นี่ถือว่าโอเคอยู่
แต่ก็ถือว่าโอเคที่ได้มา
ก็เป็นอย่างนี้เนาะไม่ได้อะไร <laughs> ช่างมัน
งั้นเรามาดูรูปกันดีกว่านะ เรามาดูอัลบั้มกัน
เดี๋ยวเราเก็บแบบนี้
เราจะ
เราจะเปิดแบบไวเวอร์ไปพร้อมกันหรือว่าเราจะแบบเธอเปิดไว้ฉันเปิดแบ็ค
เราคนละอันกันไหม เธอเปิดไปก็ได้เพราะว่าฉันหยิบไปเธอมานะ
ได้
เธอมีอันนี้ปะ เขาเอาออกไม่หมด
ไม่มั่นใจอ่ะ
แต่เราได้อันนี้มา
มันอยู่ในหน้าแรกเลยเหรอ
เออเนี่ยใส่เข้าไปได้เลยเนี่ย
ทำไมไม่ใส่ให้ตรงอ่ะ
ตรงแล้ว
ไม่ตรงกับสีอ่ะ
เถียงเขาอีก ไม่บอกเลย
เดี๋ยวดูก่อนดูอันนี้ก่อน เออไม่มีอ่ะ
อ๋อแปลว่าเขาเอาของฉันออกไปหมด
ของแถมไงเธอ
ให้ของแถมมาเป็นอันเนี้ย
ของแถม
ตลก
อ้าวเรามาเปิดดู ดูนะโอ้โห
โอ้ ย ตัวหนึ่งไหม
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ย หมี แค่นี้โอ้ย
ดูจ้า
โอ้ยเขินนะ
แต่เขาจัดเรียงหน้าไม่เหมือนกันเนาะ
โอ้ยหล่อ
หมายถึงว่าอันนี้จะดูมีความคลีนใส จะมาโฮดูเขาทำหน้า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 สิ ไม่ได้เลยนะจ๊ะ ไม่ได้เลย
ให้เขาหน่อยแบ็คเวอร์
เอ อเฮ้ยอันนี้มันเป็นอ๋อนึกว่าเป็นแบบเปิดได้ ไม่ได้
อันนี้อ๋อแต่ไม่เหมือนกันของเราเป็น
เรียงไม่เหมือนกันน่าจะ
ใช่ใช่อันนี้เรียงเหมือนเรียงตามอายุเลยอะ ก็ขึ้นมาเป็นจีฮุนต่อ
อาจจะก็ได้
ฉันจำไม่ได้แล้วว่า
แต่อันนี้เรียงจากอะไรวะ แรปปะ
อ่ะ
ไม่นะเพราะว่าโยยองต่อ
อันนี้ก็โยชิ
ไม่แต่ก็ไม่เรียงหรอกถ้างั้นนะ
อืม แล้วแต่เขาจะใส่ ยุนกย
น่ารัก
ู
ต่อมาอันนี้นะจ๊ะอันนี้เป็นอันนี้จุนเกาะเนาะอันนี้เราจริงๆคือก็คือเป็นคนที่สองนั่นแหละ
นี่ก็คนที่สามแล้ว
แล้วก็ตามด้วย น้องโดยอง
ก็คือจุนกยูเมื่อกี้คนที่สองของเราเป็น
I'm gonna be your boy.
ฮารุโตะในไวเวอร์นะคะ
ใจมาก ชึบ นี่จ้าแล้วมาชิโฮเป็นคนต่อไป อันนี้นี่ว่าแบ่งเป็นเซต
อันนี้เรียงตามอายุ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นจองอู แล้วว่าต่อไปก็คือเป็นจองฮวาก็คือ
ไม่จริงๆต้องจององค์ฮารุโตะป่ะ ปกติเวลาเรียง
ไม่แน่ใจอะแต่ว่ามันเหมือนเรียงตามอายุ
เออไม่ก็ต้องมี ว่าเรียงตามอายุหรอวะ อาโยชิแข่งกับ ดูว่าเขาเรียงเกิน
돌아가 돌려놔 내가 못나긴 좀 못났지 너무 서툰 것 같아 넋이 나갈 대로 나갔지
แต่อันเนี้ยรูปรวมไม่มีนะ ไม่มีเป็นเหมือนอันเนี้ย
อ๋อคือเหมือนเขาทำมาแบบต่างกันอะ
ใช่
อย่างอันเนี้ยมันจะดูมี เขาเรียกว่าอะไรอะ
ลูกเล่นเยอะ
เออเก็บกิมมิกนู่นนี่นั่นใส่เข้ามาอันนี้ไม่มีอะไร
มีแต่รูปวะ
มันมีแค่อันนี้อันเดียว เหลือแค่นี้
อันนี้มันมีเหมือนแบบที่เป็นผังอายุอะเออที่แบบดูแบบมีอะไรอะไรเงี้ย
ไม่มีอะไร
ด้วยความที่เป็นไวเวอร์ปะดูเหมือนเป็นแบบบัมแรกอะไรเงี้ย เรามาดูแผ่นกันไหม
ใช่ แผ่น ดู สีขาวอ่ะ
สีขาว
อันนี้เป็นสีดำ
จ้า
จ้า
ทำไมเหมือนของฉันไม่โฟกัส
มันสีขาว
ช่างมันเถอะ ก็คือ
มันก็คือเป็นลายเดียวกัน
เขียนเหมือนกันแต่แค่เป็นสีขาวแค่นั้นแหละ
คือแผ่นอะเป็นสีขาวแค่นั้น
ใช่
สีแบบดูขลังมาก
ดูเหมือนของขลังเลยอะ ไม่ได้นะเราจะคิดแบบเหมือนกันแล้วว่าลูกเราไม่ได้นะ
อ่ะทุกคน ก็จบแล้วนะจ๊ะ
ใช่จบแต่เพียงเท่านี้เอาเป็นว่า เมนหลักๆของเราของตัวข้าพเจ้าเองเนี่ยคือยังไม่มานั่นก็คือไฮยอนซอกก็คือจะมารอลุ้นว่าอัลบั้ม Chapter 2 นะจะได้หรือเปล่า แต่คิดว่าดวงน่าจะผูกกับ โดยอง
โดยอง
มาเยอะอยู่พอสมควร
อันนี้ถ้าดู ไม่แต่ว่าโดยองกับมาชิโฮก็มาพอๆกัน
ขอนับก่อนได้ปะ ว่าจริงๆแล้วอะ แต่เราว่าของเราคือโดยอง
เมื่อกี้พอเธอได้โดยองมัน
ใช่ได้โดยอง
ซ้ำกันไปเลยแบบสองอันแบบสามอันอะไรเงี้ย
ใช่
ของฉันมันยังมีแบบ มาชิโฮสอง โดยอง สอง
ประเด็นคือใจร้ายมากเลยนะใส่โดยองมารูปเหมือนกันด้วย
นี่แหละเนาะ
อืม แล้วก็ต้องทำใจอ่ะนะลูกมัน
อ่ะ
ลูกมันเยอะ
ทุกคนก็เราก็นี่ไปแล้วนะคะใครที่ยังไม่ได้อดใจรอกันอีกนิดนึงเนาะเราเห็นแล้วล่ะว่าหลายๆบ้านก็คือกำลังที่จะทยอยส่งอยู่
ใช
ก็อดใจรอกันแต่บอกได้เลยว่าความหล่อ
่ หล่อมาก
<laughs> คือความหล่อของทุกคนอะมันแบบ
มันหล่ออยู่แหละมันหล่ออยู่แล้วอะเออ
ที่สุด ใช่แล้วเราก็ว่าการ์ดก็ให้เยอะนะ
เยอะได้การ์ดตั้ง
แบบมีการ์ดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเยอะอะ
ใช่ ได้การ์ดประมาณ
เดี๋ยวเรามา
4 ใบอะ
รอลุ้น
Chapter 2 นะทุกคน
ว่าเราจะ
แต่ว่ามันมีความเก๋อย่างนึงอัลบั้มของ TREASURE อะ ก็คือถ้าต่อไปอะ จากการคาดเดาก็คือดาวอะ
มันจะเป็นดาวแบบครบใช่ป่ะแบบที่เป็นในนี่ของทุกคน
มันจะเป็นดาวครบ 12 ดวง ใช่ ซึ่งมันคาดไม่ได้ที่เราจะต้องซื้ออย่างละเล่ม
ก็คือ chapter 3 เราก็จะซื้อ
ใช่
แม้เงินจะไม่มีแล้วก็ตาม
แล้วเราได้ยินว่าจะออกอัลบั้มรวม ด้วย
จะออกอัลบั้มเต็มหลังจากที่ออก chapter 3 ซึ่งเขาบอกว่าน่าจะเป็นเดือนธันวาก็
จะร้องไห้เลยป่ะ
ไม่เป็นไร เพื่อลูก
เพื่อลูก
จะต้องกรีดเลือดออกมา
ประเด็นคือถ้าวงอื่นที่เรากำลังแบบติ่งเป็นแบบ
เธอไงก็เซเว่นนะ
แล้วถ้าออกมาพร้อมกันก็คือแบบกรีดเลยนะ
อาจจะไม่ได้พร้อมกันเลยตรงแต่น่าจะไล่เรียกกันแบบเสียงเป็นแบบ
กรีด
อย่างเงี้ยเรื่อยๆอ่ะแบบ
เออ
ต่อกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเศร้าเลยอะซื้ออย่างอื่นไม่ได้นะซื้อได้แค่บัมอย่างเดียว
เอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ ติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย